เอาเลยครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับและในวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับอ่าในเกม Stardew Valley เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับอ่าจาก part ที่แล้วเนี่ยที่เราจะทำอ่าแปลงเพื่อที่จะปลูก Summer Seed นะครับแต่ว่ามันดันจะอ่าตีสองก่อนก็เลยทำไม่ทันนะครับและในวันนี้ก็เข้าสู่ part ที่ ยี่สิบสาม แล้วนะครับอื้อหือ เดี๋ยวมีจดหมายมาด้วยนะเดี๋ยวเรามาทำต่อเองนะครับขาดอีกสี่อันนะครับ อ่า จัดไป ไอ้บ้าทำผิด <laughs> โอ้โห มันต้องเส้นนี้ดิเออ ตายแล้ว นะโอ้โหเละเทะเลย วางเข้าไป วางเข้าไปเหลืออีกหนึ่งอันนะครับ หนึ่งอันเราจะทำไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ อ่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยครบถ้วน จากนั้นก็วางไปเลย Summer Seed โอ้โหไม่รู้จะได้อะไรบ้าง อ๋อวางผิดช่องอีบ้า เวรแล้วครับวางผิดช่อง ทำอะไรไม่ได้ด้วย โอ้เซ็ง อ่าแล้ววันนี้ผมก็ทำมาอะไรนะ กิจการของผมนะครับพวก แปลงผักอะไรอย่างนี้เสร็จแล้วแล้วผมก็วันนี้เราจะไปตกปลากันนะครับ ตกปลาอีกแล้วแหละ พักเถอะช่วงนี้มันว่างนะไม่ค่อยมีอะไรทำ <laughs> เดี๋ยวเราต้องไปหาเพนนีก่อนนะครับแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยเพนนีอยู่อู้หู เราไม่รู้ว่าเพนนีอยู่ที่ไหนนะครับ อืม ดูซิครับมี quest อะไรอ่า จาก มีคนมาคอมเมนต์ไว้นะครับ ใน Facebook จาก part ที่แล้วเนี่ยที่ผมกดไม่โดน quest เอ้ยที่ผมกดแล้ว quest มันไม่ขึ้นเนี่ยมันขึ้นเป็นปฏิทินแทนเพราะว่าผมกดไปโดนใบปฏิทินนะครับเนี่ยครับเราต้องกดโดนใบนี้ถึงจะขึ้น quest ให้ อ้าว นี่ไงเนี่ยเห็นไหม นี่เขาต้องการอะไรวะ ไอเนี่ยอะไรนะวิสาเขาต้องการปลาไพ่นะครับเพื่อที่จะไปทำการศึกษาของเขาเนี่ยครับการวิจัยเออแต่ว่า <laughs> รับมาแล้วอู้เจอขนมปังโอ้โห เพิ่งเจอเลยเนี่ย หาเป็นเนี่ยนะครับอยู่เปล่านะ แต่ไม่รู้ว่าปลาเนี่ยมันเป็นไพ่เนี่ยมันไปตกที่ไหนนะครับเพนนีไม่อยู่บ้านนะครับสงสัยจะ ไปยืนรอผมอยู่ที่ท่าน้ำใช่ไหมเลวิสผมยังไม่ได้หากางเกงในตัวโปรดให้คุณเลย อืมที่นี่อยู่ไหมนะ โลส โอ้ ที่นี่ไม่อยู่นะครับ สงสัยว่า น่าจะอยู่ที่ ที่ ที่ห้องสมุดหรือเปล่านะไปดูกันนะครับ อ่าก่อนอื่นนี่เอา อันนี้ไว้ให้คลีนกระเทาะก่อนแป๊บหนึ่ง โอเซต จัดไปเออโอ้โหได้ Earth Crystal ไหนครับ ที่นี่อยู่ไหม โหล อ่านี่ไงกำลังเรียนหนังสือกันอยู่เราขอรบกวนเดียวนะ <laughs> อู้ new achievement ขึ้น เอาอ่านไม่ทัน <laughs> ทีนี้เนี่ยพูดถึงเรื่องของแม่ของเขานะครับโอ้หัวใจห้าดวงแล้วอู้ เพราะว่าเมื่อกี้ผมอ่านไม่ทันผมเผลอไปกด เขาคงพูดถึงเรื่องงานใหม่ของแม่เขานะครับที่เขาจะไปขับรถ แม่ไปขับรถ ที่จะพาเราไปทะเลทรายครับแต่ว่าผมยังทำ bundle อ่าที่มันซ่อมรถบัสให้เราเนี่ยยังไม่เสร็จเลยครับต้องใช้เงินถึง สองหมื่นห้าพัน บาทเลยทีเดียว โอ้โห โคตรน่าเลือดเออ <laughs> เดี๋ยวเรา ต้องไปตกปลาอันนี้ให้ให้อะไรนะ ให้วิสาดก่อนนะครับไม่รู้เนี่ยมันตกที่ไหนผมไปหาข้อมูลแป๊บนะ อ่าเขาบอกว่ามันสามารถตกได้ตรงไอ้ลำธาร ตรงนี้ครับอืมแถวๆหน้าบ้านเฮลี่นะเออ เดี๋ยวเราลองไปตกกันครับ ดูซิว่าจะได้ไหม เดี๋ยววะ ตรงนี้ใช่ไหม ถ้าไม่ถ้าไม่ได้นะบอกเลย แซมอีกแล้ว เห็นหน้าแซมแล้วมันเบื่อขี้หน้ามันจริงๆครับ มาแล้วโอ้ยมีแต่สาหร่ายบ้า มาแล้ว โอ้ย อีบ้ามีแต่ขยะ ไปแล้วตก <laughs> เปลี่ยนที่บ้าง โอ้โห ตายเลยครับ เอ้ยบ้าแล้วอย่างเงี้ยลองมาตกตรงนี้ดูดิมันจะได้ป่ะ Come on อู้มาแล้วครับอืมจังหวะนี้ แน่ทำเป็นหลอกโอ้โห แน่ทำเป็นหลอกล่อด้วยกล่องสมบัติ ไอ้บ้าเอ้ยทำไมเป็นโอ้โหเป็นไปได้ไง พลาด เป็นไปได้อย่างไร มาแล้วอีกรอบหนึ่งมาคราวนี้ต้องไม่พลาด ต้องไม่พลาดต้องไม่พลาด ไม่พลาด อือ ซันฟิตฮัลโหล ไม่เอาครับจะเอาไพส์เอาไพ Come on man อุ่นเลยอ่ะ ฮึบฮึบ ฮึบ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  ฮึบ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  โอ้โหมันโยกหนักมากอ่ะ โอ้โหบ้าใครไปตกได้โยกแบบนี้ มาแล้วทันทีทันใด โอ้โหต้องเป็นซันฟิตแน่เลย ใช่ไหม ถ้ามันหลอกมันชอบหลอก มามา มาแล้วจังหวะนี้ต้องมาแล้วอือ ฉับ มาแน่จังหวะนี้ผมว่าต้องเป็นตัวนั้นแน่เลยที่มันแหย่แนบตัวเนี้ยตัวเนี้ยโอ้โหดูดิ กวนตีนมากเลยครับตัวนี้ จะเอาเหรอจะเอาเหรอเอาเหรอเอ้ย เชื่องเชื่องหน่อย เชื่องเชื่องหน่อยฮัลโหล ได้ไหมได้ไหมได้แล้วแหละจังหวะนี้มันเริ่มเหนื่อยแล้วครับมันเริ่มเหนื่อยแล้ว มาแล้วมาแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้ต้องได้แล้วแหละ โอ้โห ดาวทองด้วย โอ้ สุดยอด ผมว่าแล้วน้องใช่จริงๆด้วยเจ้านี่ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วจังหวะนี้ ทำไมมันนิ่งจังวะ เอ้ยเอ้ย เอ้ย โอ้ไปเลยครับ ดาวทองก็ดาวทองเถอะไม่เอาแล้ว โอ้โห เฮ้ยวันนี้วันศุกร์ปะวะ ลืมดูเลย ตายเถอะ รถเข็นหมูยังอยู่ไหม โอ้รถเข็นหมูโอ้ยยังอยู่เว้ย โอ้โห เป็นไปได้ เอามา อุ้ยยังซื้อได้อีกตั้งหลายหลายเม็ดเลยเหรอ แต่เรามีตังค์แค่หมื่นเดียวเองนะ <laughs> จะเอาไปทำอย่างอื่นไหมฮัลโหล ปลานี่มาอีกแล้วครับแฟนฟิต ยังไม่รีบนะครับ เอาไปสักสาม สามเม็ดแล้วกันนะ เหลือตังค์ไว้เจ็ดพัน <laughs> เอาไปทำอย่างอื่นบ้างนะ ฮัลโหล อ๋อวันนี้อาบิเกลไม่มายืน ไม่มายืนอยู่นี้นะครับ ยืนเป่าปี วิสาดดูสิผมมีอะไรมาให้คุณ ไอ้นี่ใช่ไหมที่คุณอยากจะได้ดูครับ เอาไปเลย อือ ดีมากเลยได้ซิได้อะไรโอ้โหสามร้อยนั่นเนาะอุ้ยเดี๋ยวอืมสวีท สวีท ปึ๊บดูดิไม่ได้เดินมานานแล้วมันมีอะไรต้นนี้มันเขย่าได้ปะวะ ไม่ได้เหรอเห็นมีเม็ดอะไรเหลืองๆอยู่บนต้น โอ้ อันนี้เก็บได้ปะวะ ไม่ได้แน่เลยเอามันอยู่ข้างบนนี่หว่าโอ้ยเราก็นึกว่าอยู่ข้างล่าง บ้า ดูดิ อุ้ยนี่ไม่เคยรอดพ้นสายตาอืมสุดยอด คงไม่มีแล้วแหละ เดินไปนี่กันครับไปดูปะการัง มืดแล้วจังหวะนี้ อื้อหือไม่ได้ครับนึกว่าจะได้ขนมปังสักสองสามอัน บ้า โอ้ย รู้สึกไม่ค่อยมีจุดมุ่งหมายอะไรนอกจากพีใจพินดีนะครับในการ <laughs> มาเล่นเกม Stardew Valley เนี่ย นอกนั้นผมก็ไม่ได้หวังอะไรเลยเนี่ยโอ้โห มันต้องมีแล้วแหละอย่างเงี้ยอืมหนึ่งอัน เดี๋ยวนะ แค่อันเดียวเองเหรอ โอ้โห นี่กูเดินมาตั้ง โอ้โหเดินเป็นโลเลยครับ ให้แค่ไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทชัวร์หายไปนี่ แทบจะกินแกลบ <laughs> กลับบ้านเรา รักรออยู่ ฮู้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  อุ๊ยเออผ่านโอ้โห ถึงกับ frame rate ตก กันเลยทีเดียวเชียว ว้า ไปเลยฮะอู้ โอ้โหเอาแว่นมาย่อย ได้คอร์สมา เอาหนังสือพิมพ์ก็ไปดิเออขายของกันครับ โยนไปโยนไป อันนี้ก็โยนอันนี้ด้วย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 โยนไปเลยไอ้นี่ นี้ไม่ละกัน Earth Crystal Earth Crystal ไม่ทำอะไรนี่หว่า ขายไปฮะ โยนไปเออโหวันนี้ต้องร่ำรวยแน่นอนแน่นอน <laughs> ตอนนี้เรามีแรซีดอยู่หกเม็ดแล้วนะครับจังหวะนี้ ไม่ขาดไม่เกิน เพิ่มเติมคือเลขหก เออพี่น้อยครับ อ่าและในวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับขอโทษด้วยที่ part นี้มันสั้นเกินไปเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังติด Dead Space สอง อยู่ยังไงก็ขอฝากผลงาน Stardew Valley แล้วก็ Dead Space ด้วยนะครับเพราะตอนนี้กำลังเสพเสพติด <laughs> เสพติดความเจ็บปวดนะฮะมันแบบว่า มันหลงไหลครับตอนนี้ผมกำลังแบบชอบความตื่นเต้นเลยเล่นๆไปกลัวๆไปมันก็สนุกดี <laughs> เอาละครับและในวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย โอ้โหหกร้อยเจ็ดสิบสี่